2 กิโล ประมาณ1,000 กว่าบาท พี่ขอเงินหน่อยดิ
ไม่มีเงิน
อ้าว
หนูไม่มีเงิน หนูมาแต่ตัว
ก็โทรศัพท์ไงแอปพลิเคชัน
แบตจะหมด
ชาร์จแบตให้มีแบตสำรอง
ไม่วันนี้แอปหนูเป็นไรไม่รู้เข้าแล้วก็เด้งทุกแอปเลย <laughs> จริงๆ หนูไม่มีเงินด้วย เงินสดก็ไม่มีแอปก็เด้ง
แล้วจ่ายปะ ไม่จ่าย
ไม่มีตังค์
<laughs> แล้วต้องจ่าย
ไม่มี พี่ก็เลี้ยงหนูหน่อยดี หนูไม่มีตังค์ ไม่มีจริงๆอ่ะ มีแต่บ้านกับรถไม่มีตังค์
โอ้โห
ยายเป็นไง มีคนเลี้ยง
มื้อนี้ใครจ่าย
พี่หนูไม่มีตังค์ ว้าว คนก็มีคนมาเปิดหนังให้เวทดู หนูกำลังทำงานอยู่
ทำไมครับ หนูมีปัญหากับพี่นะครับ พี่เจ้าของบ้านนะ โอ๊ตหรือเปล่าโอ๊ตทำเปล่า
เดี๋ยวนี้เก่ง